นี่วันนี้ของแต่งแดกนี่เข้ามา ดูแต่ก็ยังไม่ครบนะคะแต่ก็เข้ามาบางส่วนละเราว่าเราจะเอาไปใส่ก่อนมาดูกันมีอะไร นี่นะคะของแต่งทั้งหมดมานี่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 มาช่วยรีวิวหน่อย เดี๋ยวให้คนที่เขารู้รายละเอียดรีวิวดีกว่านะคะ
ไหนบอกให้ดูกล้อง ให้ดูกล้องให้อย่างเดียว บอกจะรีวิวเอง เร็วมากครับ เริ่มไงวะเนี่ยกู โอเคครับ ก็คือที่พี่ผู้หญิงเมื่อกี้นะฮะเขาบอกให้ช่วยหาของแต่งให้ ก็คือว่าใส่อะไรมันจะเข้ากับไอ้คันนี้ เพราะว่าตอนนี้ของแต่งของแดกที่ตรงรุ่นอ่ะมันออกมาน้อยมากหรือแทบไม่มีเลย
Okay.
ของพวกนี้ก็คือของที่ใช้กับพวกมังกี้ แล้วก็ CT เป็นบางอย่างนะครับ แล้วก็ เราก็เลยว่าหาได้บางส่วนมาก่อนเลย ก็เลยว่าเราจะแต่งในชุดแต่งของแต่งชุดแรกเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมา แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้ด้นสดเลยนะเนี่ยแม่งตอนแรกบอกจะรีวิวคนที่อยู่หลังกล้องนะ แกเป็นต้องรีวิวเลย โอเคครับ ไอชิ้นแรกก็คือว่า นี่ฮะ ตัวนี้ก็คือพักเท้าหน้าของ คนขับนะครับ คือของคนซ้อนอ่ะมันเป็นตรงรุ่นของ Dax ซึ่งยังไม่มี ความจริงอันนี้มันคือของ Monkey นั่นแหละ แต่ว่า Monkey มันเป็นที่นั่งเดียว มันไม่มีของคนซ้อน นะครับ ก็เลยว่าเราใส่ของ Monkey ก่อนตัวนี้ คือหลักๆจะเน้นคือโทนเงินกับดำที่วางเท้าเนี่ย ชิ้นนี้ราคา ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปก็คือก้านเบรกของ GTR นะครับ ก้านเบรกปรับระดับได้ ก็คือมันจะมีเพราะรถ Dax มันไม่ได้มีคลัตช์มันเป็นเบรกอันเดียว ฉะนั้นเราก็ใช้อันเนี้ยในการเปลี่ยนเพราะของเดิมมันดูธรรมดาเกิน นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มันก็จะเป็นของ CT125 เดิมนะครับ ก็เอามาใช้แทนกันได้อยู่ครับ นะครับ ส่วนชิ้นนี้ราคา ชิ้นต่อไปนะครับผม ชิ้นต่อไปก็คือ นี่ กระปุก ฝาดิสเบรกหน้านะครับ เอาจริงๆก็คือชิ้นนี้มันเป็นของ ADV 150 กับ Forza แต่ด้วยดีไซน์ของมันน่ะสวยมาก ตอนแรกคิดว่าสีเงิน แต่มันก็ออกเงินดำๆนะ ก็มันใส่กันได้นะครับ ก็เลยว่าเอาอันนี้อีกชิ้นหนึ่งมาใส่ ครับ ส่วนสนนราคาชิ้นนี้ราคา ชิ้นต่อไปไอ้ประกับตุ๊กตาแฮนด์ ตัวนี้ชอบ ตัวนี้ใส่กับไอ้ของ CT125 กลับไปดูลิงก์ของแต่งได้ครับของผมชอบมาก อันนั้นสีทอง อันนี้สีเงิน นะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นชิ้นส่วนเดียวกันที่ใส่กับ Monkey กับ CT ได้เหมือนกัน ก็เข้าโทนเหมือนกันสีเงินนะครับ เงินดำ ถ้าเพื่อนๆจะใส่แนะนำตัวนี้เลยครับ ส่วนสนนราคาชิ้นนี้ราคา ชิ้นต่อไปก็คือ น็อตปิดจานไฟ ครับ ตัวนี้ก็มาจากของ Monkey นะครับ Monkey ด้วยจาก Monkey อ่ะตัวเครื่องมันเป็นสีเงินสีขาว นะครับพอตัวนี้มามันเป็นสีดำเราก็ใส่ตัว mark จานไฟสีเงินเงินออกดำๆหน่อย ก็น่าจะสวยแหละดูหรูขึ้นแหละส่วนชิ้นนี้ก็อยู่ที่ราคา ชิ้นต่อไปบาร์แฮนด์อันนี้ประสงค์บาร์ที่อยู่ตรงระหว่างกระจกตรงนี้ นะครับไม่ใช่กระจกพุทพิษนี่ระหว่างแฮนด์ตรงนี้ปรับระดับนี้ได้ของ Revolution นะครับโอ้ลืมบอกของที่รีวิวไปเมื่อกี้ของ Revolution หมดเลยนะ เนี่ย Revolution หมดเลยนี่ก็ Revolution คือเราชอบแบรนด์นี้มากเขาเคลมว่าสีมันไม่ซีดนะครับแต่อันนี้มันไม่ต้องซีดหรอกสีดำตัวนี้ก็บาร์แฮนด์เอาไว้ใส่กับแฮนด์อย่างนี้แล้วก็อาจจะใช้อะไรหนีบตั้งกล้องหรือถ่ายหรือมัดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เอาสวยเหมือนกันนะครับก็ส่วนชิ้นนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ ชิ้นต่อมา ถึง กาดกระปุกดิสเบรกหน้าของ Revolution ซึ่งสั่งมาผิดตอนแรกมันเป็นของ CT เราคิดว่ามันใส่ได้ใส่ไม่ได้ อันเนี้ยใส่ได้แค่กับ CT กับ Monkey เพราะว่าตัวหลักมันจับอยู่ในกระจก ตัวล็อกกระจกซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามันมีความต่างกันนิดๆหน่อยๆไม่สวยเลยครับเขาเลยบอกให้นั่นให้ไปใส่กับ CT นะครับก็เลยว่าอันเนี้ยคงเอาไปใส่กับ CT ใส่คันนี้ไม่ได้ครับอ้อลืมบอกส่วนชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ ชิ้นต่อไปนี่อะไรอ๋อน็อตปิด น็อตแผงคอน็อตล็อกแผงคอนะฮะของ Revolution เหมือนกันตามเดิมครับคือสีดำเงินนะครับ ก็จะติดอยู่ตรงสันคอตรงเนี้ยของมันคืออันเนี้ยเดิมมันสีดำไม่มีอะไรเลยเราใส่นี้ไปให้มันมีลูกเล่นเวลาขับมันมองว่ามันคงจะเพลินดีส่วนชิ้นนี้อยู่ที่ราคา ชิ้นต่อไป อันนี้หนัก ตีนเป็ดของอุดมการช่างนะครับอันเนี้ยจริงๆ ก็คือว่าเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะรถมันไม่ได้มีน้ำหนักมาก คือมันเอาอยู่อยู่แล้วแต่ว่าเราใส่ตรงเนี้ยโอเคมันก็ได้ความปลอดภัยในการจอดแล้วก็มันสวยด้วย <laughs> ดำเทาชิ้นนี้อยู่ที่ราคา ชิ้นต่อมาก็คือประกับยึดคันเร่งคู่ข้างหน้านี้ตัวเนี้ยธรรมดาคือแต่งให้มันมีสีสันนิดหน่อยนะครับของ GTR ครับชิ้นนี้ก็อยู่ที่ราคา ชิ้นต่อไป น็อตโช้คน็อตครอบโช้คไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นตัวครอบเข้าไปสีทองลืมบอกว่าของที่ซื้อมาจากไหนนะอันนี้ <laughs> ฝากอย่าง H2C เนี่ยผมได้มาจากใน Cubhouse ของสุรินทร์เลยของที่คุณเฮงยันยนต์นะครับของสุรินทร์นะครับ หลากหลายส่วนผมก็ได้มาจากร้าน GTR Revolution ก็คือใน Shopee นะครับ สั่งได้นะครับ ส่วนตัวพักเท้านี้ได้จากร้าน Lady Rider Shop ของคุณน้ำหวานนะครับ แล้วก็มีของบางชิ้นบางส่วนที่ สามารถสั่งกับคุณเบิร์ตได้นะครับ ก็เน้นของแต่ง Monkey CT แล้วก็ Dax นะครับ ยังไงเราจะไปใส่ ให้กับช่างให้ช่างเขาใส่ให้ เพราะว่าผมไม่ใส่เองอยู่แล้ว พอเดี๋ยวช่างใส่เสร็จไงเดี๋ยวเราก็มาให้ดูหลังจากใส่เสร็จนะครับ โอเคครับ ไปกันครับ เอาละครับ ตอนนี้น้องหมาเราก็มาถึงมือหมอแล้ว ช่างหวนอีกแล้วครับผม <laughs> มานะที่ Cubhouse คุณเฮงยันยนต์นะครับเซอร์วิสนี่กับของแต่ง ชิ้นแรกเสร็จไป
ขันเข้าไปก่อน
เก๋เก๋เก๋อ๋อแต่มันจะเป็นรอยถ้าเกิดเราออก
ค่อยๆขัน ใช่ครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวตัวนี้ก่อน ต้องยกแฮนด์เหมือนกันนะครับนี่
ใช่เราต้อง
เดี๋ยวเอาครอบโช้ค
ครอบ ครอบโช้คตัวบนครับตัวนี้ต้องยกแฮนด์เหมือนกันนะครับ
โอเค
เพราะว่ามันจะติดช่วงนี้
อืม
นี่ฮะใส่แค่3ชิ้นนะ แต่เราต้องถอด แผงคอออกมาทำงานง่ายนะครับ เพื่อนๆฮะชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็น กับตุ๊กตาแฮนด์
เป็นของอะไรครับเฮีย
Revolution ฮะ
ของรุ่นไหนครับ
Monkey ครับ
อ๋อมันใส่ของ Monkey ได้เนาะ
ใส่บางชุดได้บางชุดไม่ได้ฮะต้องถามคนซื้อด้วยนะครับ
อ๋อ เผื่อเพื่อนๆ
ต้องถามคนขายหรือเปล่า
ก็ต้องถามคนซื้อว่ามีตังค์ซื้อเปล่า
ไม่ ไม่ อ๋อ
โอเค ต้องถามคนขายด้วยนะครับ
เพราะว่าอะไรตรงรุ่นมันยังไม่มีนะครับ
เออ
จะใช้ของตัว Monkey ได้นะครับ
ครับเราต้องใช้ทดแทนกัน
เผื่อเพื่อนๆไม่รู้ใช่ ครับ เวลาใส่มือเบรกไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ พอเราใส่เสร็จนะครับ ให้เช็คล้อหน้าด้วยว่ามันหมุนฟรีได้ไหม
ยังไงครับ
นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยบางรุ่นมันจะมีเดือยที่ยาว
ยังไง
มันจะไปกดปั๊มเบรกทำให้เบรกหน้ามันค้างเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ก็เช็คดูก่อนว่ามันลื่นไหม
เช็ค
ถ้าลื่นประมาณนี้ก็โอเคใช้ได้ครับ
โอเคครับนี่คือเบรกไม่อยู่นะฮะ
นี่ก็ยังไม่ได้เบรก
อ๋อยังไม่กด
ยังไม่กดครับเราอยาก
<laughs> ก็กับสายคันเร่งคู่ครับ นี่ก็เป็นบาร์อเนกประสงค์บาร์ค้ำแฮนด์ต่อไปเป็นมาร์กจานไฟครับเฮ้ยน้ำมันเครื่องไหล
ตกใจหมดเลย
นี่ครับแกะออกมาเพื่อนอย่าลืม O-ring ที่ติดมาของเดิมเราก็ใส่กลับไปด้วยนะฮะครับมีปัญหาแล้วฮะประแจตัวนี้เป็นตัวรูสามเหลี่ยมนะครับ โอ้โหครับไม่สามารถใช้ประแจไหนขันได้ครับ
แมว
A few moments later.
เป็นไงครับช่างค้นพบยังครับวิธีการ
โอ้โห อันนี้ครับ
จานไฟรูเป็นสามเหลี่ยมนะครับ
เป็นสามเหลี่ยมนะครับไม่
เราหาน็อตไม่ได้เลยเอ้ยหาประแจ
ประแจ ไม่ต้องตกใจครับ อันนี้เขาออกแบบมาให้ใช้กับหกเหลี่ยมตัวเดิมเลยครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็10 มิลเป็นน็อตตัวใหญ่ ขันได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้6 มิลครับขันได้เลย
ที่พักเท้านะฮะ ของ H2C สามารถสั่งได้ที่ศูนย์ Cubhouse ทุกสาขานะฮะที่คุณเฮงก็สามารถสั่งได้นะครับ Cubhouse ของคุณเฮงยันยนต์
ค่ะตอนนี้เราก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็ รบกวนคอมเมนต์มาได้นะคะข้างล่าง แล้วก็ฝากติดตาม Subscribe ให้กำลังใจกับช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ